อีกเพลงหนึ่งนะครับจะเป็น เพลงใหม่ล่าสุดนะครับผม เพลงนี้ชื่อว่าการเดินทางที่สวยงามนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนแบบเคยฟังกันหรือยังนะครับ ร้องกันได้ไหมครับ ถ้าใครไม่ร้องนะ ผมดูอยู่นะ ช่วยหน่อยนะครับผม ขอให้ดังไปถึงพารากอนฮอลล์ข้างบนนะครับ หยิบกุญแจขึ้นมา เตรียมตัวออกเดินทาง ไปกับรถคันเดิมคันโปรดเดินขึ้นมาก่อนใคร บนจุดหมายแสนไกล ไม่เคยกลัวอะไร และสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ นั่นคือเธอคนนี้เปรียบเธอ ต้องมนต์วิเศษจะทำให้โลกของฉันหมุนไป จะเปลี่ยนให้ฉันได้เห็นภาพใหม่ที่ไม่มีใครได้เห็น การเดินทางครั้งนี้จะสวยงามขอเพียงเธอจับมือกับฉันไปการเดินทางครั้งนี้จะสดใสแค่เพียงเธอเดินไปกับฉัน การเดินทางครั้งนี้จะงดงามขอเพียงเธอนั่งไปกับฉัน จะไกลแค่ไหน หรืออันตรายแค่มีเธอข้างข้างกายจะไปเสมอ ร้องให้ฟังแล้วหนึ่งฮุกนะครับอีกหนึ่งฮุกต้องช่วยกันนะครับข้างบนด้วยนะครับข้างบนด้วยนะครับข้างบนด้วยนะครับข้างๆด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ บนจุดหมายแสนไกล ไม่เคยกลัวอะไรขอเพียงโลกนี้มีแค่เพียงเธอ นั่งอยู่ข้างๆฉันไป ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณ Happy Human ทุกคนตรงนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
และนี่คือผู้นำ Happy Human ของเราบิวกิ้นค่ะ